ก็คือเราเตียบเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่ร้อยแปดอาชีพค่ะ อันนี้เป็น อี พี สองนะคะ ต่อจาก อี พี ที่แล้วที่เราทำอ่า หินนะคะ หิน หินเทียม หินปูนปั้นเนี่ยค่ะ ทำเป็นลักษณะคล้ายๆกับหินทรายนะคะ หินทรายมันก็จะมีหลากหลายสี จะเป็นหินแบบสากๆนะคะ มันจะพบเจอในพวกบ่อทรายใช่ไหมพี่ อืม เป็นหินลักษณะออก
เขาก็ยังเขากินได้ก็แต่
อืม ภูเขาหินทรายอะไรแบบนี้เนาะ
หินทรายหินปูนนี่ก็
ใครยังไม่เคยเห็นก็ไปค้นหาดูใน
หินแก่นี่
Google ได้นะคะ เราไม่มีภาพตัวอย่างให้ดูนะคะ
หินตัวไปนี่ได้
ตอนนี้เป็น อี พี สอง เราจะลงสีนะคะ จะลงสีมาดูกันว่าจะออกมายังไง เนี่ยค่ะ หินทรายพี่ลีทำเสร็จก็ใช้อ่าสายยางฉีดน้ำให้มันกระเด็นแล้วก็มันจะขึ้นเม็ดทรายก็จะขึ้นมาลักษณะประมาณนี้นะคะทุกคน
กูกะ
ขรุขระขรุขระนะคะ เม็ดทรายมันจะสักๆนะ กำลังจะลงสีนะคะ ก็ซ่อมแซม อ่ะ ปิดไอสิ่งที่ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะ จะขรุขระขรุขระนิดนึง ก็ตั้งใจให้มันขรุขระนะคะ ไม่ได้ตั้งใจให้มันเรียบเนียน เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หินมันก็จะมีหลายแบบหลายอะไรแบบนี้เนาะ ก็จะทำไว้จัดสวน
แต่เราตามหินแม่น้ำแบบหล่ะหินแม่น้ำอยู่กันเนาะ มันก็เลยไปหินแม่น้ำ
อืม อันนี้จะเป็นหินแม่น้ำ
อยู่ตามน้ำตกเลย
อืม อันนี้เป็นหินทราย เอาไว้จัดสวนได้ค่ะ แบบไว้นั่ง ทำหลายๆก้อนอ่ะ แล้วไปวางในสวนมันก็จะสวย แต่อันนี้คือเราทำให้ดูแค่ก้อนเดียวนะคะ มันอาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่
แล้วแต่รูปแบบการจินตนาการเอาอย่างเลยนะครับไปจอกันเถอะ
อืม อืม จินตนาการเอาค่ะ มันก็มีหินมันก็ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆทุกลูกนะ แล้วแต่จินตนาการค่ะ
มีหินกวนด้วยมังกวนไม่ด้วยมัง
ค่ะ นะ อี พี ที่แล้วก็ไม่ได้ทำให้ดูเนาะ แต่ก็คือ อ่า ถ่ายให้ดูประมาณหนึ่งว่า อ่า การผูกเหล็กนะคะ เราก็ใช้เหล็กเก่า การ อ่า ใส่ตะข่ายแล้วก็ใส่ตะข่ายอลูมิเนียมแบบที่เป็นของเหลือใช้กับการทำงานรีไซเคิลของเราเนี่ยค่ะ การซื้อมาจากรีไซเคิลปูนมันก็เป็นปูนเก่าๆที่เหลือมาหลายเดือนแล้วก็เก็บไว้ การผสมปูนสูตรผสมปูนเราก็บอกแล้วใน อี พี ที่แล้วนะคะ ว่าปูนหนึ่งกระสอบก็ใช้ทรายเนียนสองใช้ทรายหยาบหนึ่งบุ้งกี่นะคะ น้ำก็ใส่ไปเรื่อยๆตาม ความเหนียวข้นที่เราสามารถขึ้นได้นะ ความถนัดการเหนียวการขึ้นรูปของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน พี่หลีก็จะใส่น้ำเข้าไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้อยู่ในช่วงการที่พี่หลีแบบ หาปูนมาโปะนะคะ เอาปูนมาโปะในส่วนที่ มันยังไม่ได้รูป ก็เอามาฉาบ ปิด
โลเล็กโลเล็กนะ
ๆอ่าพวกบางทีมันมันไม่หนามากมันก็จะมองเห็นเหล็กอยู่พี่หลีก็เอามาปิดๆไม่ให้มันเห็นเหล็กนะคะ เดี๋ยวว่ามันจะถูก ฝนถูกอะไรแล้วมันจะขึ้นสนิมแล้วนะคะ แล้วก็ดูไม่สวยด้วย เดี๋ยวเรามาดูพี่หลีอ่ะ ให้พี่หลีเก็บรายละเอียดแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะ
อันนู้นลงไปแล้วน้องก็ตาเนาะลงไปยินแล้ว
ลงสีนะคะ
ตีคนเดียวตีมันเกิดก็ได้แต่อะไรมันออกอินดำๆมา
ลงสีประมาณนี้ สีพี่หลีใช้สีอะไรคะ
ต้องเปียวตีที่เรือเนี่ยเปียว
สีก็เป็นสีที่เหลือนะคะ ที่แบบทำงานอ่ามันคือเขาเรียกว่าสีน้ำนะคะ สีน้ำอะคริลิกค่ะ สีสีน้ำอะคริลิกนี่เขาไว้ทาบ้านทาพื้นปูนอยู่แล้วนะคะ ก็ เป็นสีอันนี้เป็นสีทอง นะคะกระป๋องหนึ่งก็ประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะ
สีคือถ้ามาเล่นผสมได้เลยนะครับเดี๋ยว
อืมผสมตามที่เราต้องการเลยค่ะ
เอาตัวไหน
แล้วก็ใช้แม่สีนะคะ
เอาเมสีนะ
เราเลือกแม่สีนะของพี่ลีแม่สีมีสีเหลือง สีดำ สีแดง สีน้ำเงินใช่ไหมพี่
ไม้ดำสีตอนนั้น
อ๋อ
ดำสีอันนั้นเป็นตัวไอ้ที่ที่เขาต้มสำเร็จแล้วมามาทำได้กัน
ดำ ดำแดงเหลืองเหรอพี่ใช้
ดำแดงเหลืองเมสีดำตัวนะ
เออดำแดงเหลืองนะคะ
เพื่ออย่างตัวอันปกติอันคือเรามากัดแปลงไม่ได้ของมัน
อืมส่วนสีทองนี่เอาไว้ปัดแบบว่า ปัดเวลาทำเสร็จแล้วปัดให้มันแบบ อ่าเหมือน ให้มัน
เอาดอกเรื่องเรื่องนะคิดนะตรงตรงเลยเลยแต่
เออเหลืองๆนิดนึง
แต่แต่เราเอาเท่านี้ อันนี้ตีแบบตีแบบตีตาบาน
ถ้าใครมีงบมากๆก็ซื้อสีที่มันดูดีสวยๆก็ได้นะคะทุกคนแต่เป็นสีน้ำอะคริลิกพี่หลีใช้แต่ว่า ของเรานี่คือเราใช้แบบสีเก่านะคะทุกคน
เอาดียัง
อืมสีเก่าไม่ได้เพิ่มเบี้ยนะคะงานเก่าจากการทำอ่าน้ำตกแล้วก็ทำ แผ่นพื้นลายไม้ทำม้านั่งนะคะ ก็ได้มาจากของเก่าๆสีเก่าๆที่เหลืออันนู้นก็เป็นสีที่แบบเราไปซื้อของเก่ารีไซเคิลแล้วบ้านเขาทาเหลือเขาก็ทิ้งแล้วก็เก็บมานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาเดินไปดูไอ้นี่นิดนึงค่ะ ลายไม้ โต๊ะลายไม้ของพี่หลีเห็นไหมคะทำเวลาทำลงคลิปแล้วก็ไม่ได้นั่งนะทุกคนเนี่ยเอามาวางไว้แบบนี้ <laughs> เอามาไว้วางของ มันไม่มีที่จะนั่งนะคะเราก็ทำไปแบบนั้นแหละค่ะแต่ถ้ามีใครมีบริเวณบ้านกว้างๆแล้วไว้ นั่งเล่นก็สวยงามค่ะ
นี่ความแข็งแรงกับอีกได้ยืนได้เลยนะ แข็ง นี่อย่างเองไม่ดีดี นี่ยืนได้เลยอ่ะ เองไม่ดีดี
มันแข็งแรงนะคะพี่ลีน้ำหนักอยู่ที่เจ็ดสิบโลนะคะ
นั่นแหละแต่ว่าพอปูนนี่วันแหลกว่านี่เราทำถึงนี่วันหนึ่งแล้วแหลกความเก่ง
อืมปูนมันอยู่ได้ มันเพิ่งทำได้แค่วันเดียวนะคะอยู่นานๆแล้วก็จะแข็งแรงค่ะ
ได้กับอันก็เป็นเป็นเดือนนะครับต่อมันนั้นปูนตรงแข็งแข็งเลย
อืมมันได้แข็งแกร่งนะคะ
มาจะนั่งอะไรแล้ว
อ่ะยืนให้ดูแล้วเดี๋ยวนั่งให้ดูค่ะเนี่ยค่ะ นั่งบนหินค่ะทุกคน
เอาไปทางไหนตัวไม่ละใกล้มาก็นั่งได้แบบคน
เดี๋ยวพี่ลีทาสีเสร็จก็จะ ถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ เดี๋ยวให้พี่ลีทาสีก่อน
ต้นประมาณนี้เป็นประมาณนี้เปียวตัวนี้เรายังจำกัด
อืมสี
บางคนอีเลนออกแบบสีแดงก็ได้แล้ว
อ่าสีเรามีจำกัดนะคะ ทุกคนมันก็อาจจะออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าใครมีสีดีๆมากๆ คือเราไม่ได้ลงทุนเพิ่มไงทุกคน
อ่า
เราไม่ได้ทำงานเพื่อที่จะขายใช่ไหม ถ้าทำงานเพื่อที่จะขายมันก็ต้องอ่ะลงทุนใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือเรา
เรียนที่ตัวที่ตัวที่ดีๆมาตาตาเลย
อ่า ซื้อสีดีๆมาทา แต่อันนี้คือเราทำแบบ ทำแบบ เอาไว้นั่งเล่นของเราตามงบประมาณที่มีไม่ได้ลงทุนอะไรเพิ่มเติมเห็นไหมคะ สีก็เป็นสีเก่า เหล็กก็เป็นเหล็กเก่า อ่าตะข่ายก็เป็นตะข่ายเก่า ปูนก็เป็นปูนเก่า ทุกอย่างเก่าเลยค่ะ แต่ทำออกมาแล้วจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวพี่ลี
ซื้อมาเพ่แต่ว่ามันมัน
อืมผสมสีการผสมสีนะคะ ผสมสีตามโทนที่เราต้องการเลยค่ะ
อืม
ใช้แม่สีสามสีก็คือดำนะคะ เห็นไหมคะทุกคนดูสีค่ะ
อืม
สีเก่าค่ะ สีไม่รู้จะแห้งไปไหนแล้วนะคะ
อันนี้หมดแล้วแต่พี่ผสม
เออ
พี่เอาตัวนี้มาผสมเต้นบทที่นี่มันมันมันหมดแล้วตอนนี้
อืม
ที่
นี่
นี่นี่ปีใหญ่ที่ดำกับที่ตัวนี้ที่ตาบาน
ไหนเปิดสีทาบ้านให้ดู
มันจะได้กันแล้ว
อันนี้ก็คือ
มันเป็นที่ดำกับ
เป็นสีที่ซื้อพลาสติกมาแล้วแบบมันติด
เนี่ย
เนี่ย
มันเป็นที่น้ำตาล
เออเดี๋ยวใครมาเข้ามาดูคลิปโอ้โหลงทุนบ้างก็ได้ไซส์เราไม่ลงทุนนะทุกคนไม่ต้องไม่ต้องบอกให้เราลงทุนนะไม่ลงทุนค่ะทำลงคลิป
ปกตินี่กับปอง
ให้ดูนิดๆหน่อยๆค่ะ
นี่ปองนี้นี่ก็ไล่บาทอยู่กับตาเดิม
อืม เพราะเราไม่ได้ทำขายถ้าทำขายลูกค้าสั่งก็คงจะทำให้ดีกว่านี้แหละแต่ว่า
นี่เอาเอาที่นี่ปะต้องมาเป็นที่ดำซึ่งมันจะเป็นที่น้ำตาล
เรา
เนี่ยได้ที่ดำไหมมันจะเป็นออกที่เนี่ย
ใส่สีดำแล้วก็สีแดงไอ้นี้นะคะสีออกแดงๆน้ำตาลแดง
ที่อิฐเลยก็เลย
น้ำตาลอิฐน้ำตาลแดงนะคะผสมกับดำก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ
ออกอ่าออกประมาณนี้มันไม่แดงจนเกินไปนะมันมันจะแดงนะมันออกที่นั่นเลยแต่พอมาต้มที่ดำมันจะออกที่ต้นนี้
ลงพื้นเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะแล้วค่อยเอาสีทองมาปาดอีกที ถ้ามีแลกเกอร์ก็ลงแลกเกอร์ได้นะพี่นะเขาเรียกอะไร
อืม
ที่เคลือบเงาอะ อ่ะสีเคลือบเงาอะค่ะ ลงสีเคลือบเงาได้นะคะ
ยานี่ก็ต้องมา
น้ำยาอเนกประสงค์สำหรับเคลือบเงาอะทุกคน
ยาเพื่อ เพื่อปูน
เคลือบปูนนะสำหรับเคลือบปูนโดยเฉพาะ เวลาเขาทาสี
มันจะแววด้วยนะ
มันจะเงาสวยเดี๋ยวไปซื้อมาใช้มันก็ได้นะพี่
ซื้อมาเกือบเรา
อืมซื้อมาเคลือบก็ได้ เคลือบให้มันสวยๆของที่มันอยู่ในกลางแดดกลางฝนนะถ้าเคลือบมันก็จะดีค่ะ
เออของเล็กๆก็ได้นะ
สีมันได้ไม่
เววด้วยลูกอินนี่
สีมันจะได้ไม่จืดด้วย สีเวลาแบบเอาไว้กลางฝนนานๆมันจะได้ไม่จืดง่ายๆ
แต่ต้นหมากแต่งานไปตั้งตามต้นก็ไม่ก่อยเกือบก็ อันเป็นธรรมชาติไปเลย
อืมก็แล้วแต่
อัน
แล้วแต่ความชอบนะ
แต่ถ้าเราไปตั้งตามซะ ซะว่ายน้ำเลยตามบ้านนั้นก็เกือบด้วยเลย
อืม
มันอยู่เลยแต่งานเลยต้องเอาไปตั้งในป่าในไรเออคอยมันขึ้นน้อยอย่างดี นั่นนั่น
พี่ลีบอกถ้าอยู่ในป่าแล้วให้มันขึ้นตะไคร่น้ำยิ่งดีนะ
อะไรมันขึ้นเกี้ยวเกี้ยวเลยมันเละมันเป็นหินธรรมหินก้องจริงเลย
อืม
มันจะกลมกลืนกับธรรมชาติ แต่ถ้าเราไปจัดตามสระว่ายน้ำในยูมีรุ่ยเลยก็ไปปั้นตามสระว่ายน้ำเลย ปั้นลูกหินที่ว่าสระว่ายน้ำบันตามบัน บันรู้ๆกับเขาปั้นลูกหินตั้งไว้เลยครับตามสระขอบสระเลย นึงจะเกือบแลกเกอร์มันดูดีครับมันเลย ไฮโซคิด
<laughs> ของเรานี่ไฮ
อันนี้เราตั้มแบบ
ของเราแบบไฮโซโลโซเนาะ
ในป่ากับตั้มแบบ
ของเราแบบโลโซนะทุกคน
ต้นต้นป่านี่ อารมณ์มัน
ใครจะทำตามก็ทำตามกันได้นะคะเดี๋ยวรอให้พี่ลีเคลือบสีให้เสร็จก่อนรอบสองลงสีอะไร เอาสีทองปาดๆนะ
ปาดน้อยๆก็ได้มันเลยออกเรื่องเรื่องมังแดงๆเรื่องเรื่องแดงๆกำลัง พอยินยินแต่ละน้อยมันอย่างที่มัน ไล่ที่กันน้อยตามที่ที่อยู่ มันอยู่ ต้องเลือกปลาตำสั้นๆให้ปลาตังเล
พี่ลีบอกว่าต้องเลือกปัดตามที่สันๆให้มันดูแบบ
อันนี้
มีมิตินะคะ
เด่นกันเยอะ
<laughs> เราไม่ได้จบศิลป์มานะคะทุกคนก็ทาไปตามเรื่องของเราอะค่ะ ของเราศิลปะ <laughs> ให้มันดูแบบ เนี่ยตามสันๆนะคะไม่ได้ปัดทั้งหมดนะคะ
อืม โอเค
แค่นี้เหรอ
ได้แล้ว
นี่ยังเป็นก้อนอยู่ นี่สีเป็นก้อนอยู่นี่
มันก็เองอยู่ ก็เองผมเห็นว่ามัน
เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วนะคะไม่ลงอ่า ไม่ลงสีเคลือบนะแต่ถ้า ลงสีเคลือบเดี๋ยวจะ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น อี พี สองนะคะ นี่ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย
อืมมาตัก นี่เก็บไปเลย
ประมาณนี้ค่ะ ถ้าลงเคลือบวันไหนก็จะลงให้ดูอีกทีนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก กด ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ได้ครับ ได้ได้ครับได้ กิโลอยู่